สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับ Bumper to Bumper ครับผม
ครับผมวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่น่าตื่นเต้นของทาง
ครับ
Nissan นะครับ ก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยนะครับผม
โอ้โห ใช่ หกปีแห่งการรอคอยครับ ในที่สุด Nissan Navara ก็ได้เปลี่ยนโฉมแล้วครับผม
ครับผม ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็ว่าได้ซึ่งครอบครัวของ
<laughs> ใช่ถูกต้องครับผม
Navara Family เนี่ยสมัยก่อนก็มีหลายชื่อนะครับ
อ่า ถูกต้อง
เกือบทั้งหมด สิบสอง รุ่นแล้ว
ถูก
นี่คือเจนที่ สิบสอง
ครับผม
ถ้านับรวมๆแล้วก็โอ้โห
โอ้โห
รวม แปดสิบปี
ครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับหกปีนะครับแห่งการรอคอยผมว่า
ครับ อืม
ด้านหลังของเราเนี่ย ผมว่าได้ใจเลยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเออ
ใช่ครับผม ก่อนหน้านี้ครับหลายคนก็ได้คาดเดานะครับ
อ่า
ว่านาวาร่าใหม่นั้นหน้าตาจะมาเป็นยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีภาพหลุดออกมาบ้างนะครับ
อ่า
มีภาพตัวจริงอย่างตัว Pro โฟร์
อ่า
เอ็กซ์ ออกมาบ้างวันนี้หลังจากเปิดตัวก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างแบบไหนมาจำหน่ายในบ้านเรา
ครับผม อ่า ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง ราคาเริ่มต้นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ
ครับผม
ราคาเริ่มต้นเนี่ยห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
นั่นคือตัวเริ่มต้น
พระเจ้านะครับและตัวท็อปสุดนะฮะ
ครับผม
สีเทาสวยๆคันนี้นะฮะ อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห้
โอ ยเขาเรียกว่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เพื่อนๆบอกว่าจะมาเหรอแบบนี้มาครับผมนะ
ใช่ ใช่ครับผม คืออย่างนี้ครับ
อ่ะ
ในนาวาร่ารุ่นตัวท็อปของทางขับเคลื่อนสองล้อ และขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะมีคำว่า Pro
อ่า ตัวท็อปของเขาอ่า
Pro ทู เอ็กซ์ คือขับเคลื่อนสอง
ครับ แล้วก็ Pro โฟร์ เอ็กซ์ คือขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม
ใช่ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศงานเปิดตัวนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม
ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับด้านหลังของเรานี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อ่า ครับผม
เราดูที่ภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าแตกต่างเลยเยอะมาก
ใช่ครับพี่อาร์ตครับก็เรียกว่ายกยกแบบมาจาก
ครับผม
Nissan ไททันเลย
โอ้โห
นะครับ ถ้าคุณคุ้นตากับปิกอัพที่เป็น full size แบบ
นะ full size อ่า
อเมริกาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันบึกบึนมันดูแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะครับมีความเปลี่ยนแปลงในหลายจุดนะ
ครับผม อ่า ครับผม ผมชอบตรงนี้ฮะ ไฟหน้าครับผมหน้าไฟหน้าเป็นเป็น โปร
Quad แอล อี ดี ครับผม
quad แอล อี ดี นะครับ ซึ่งมีถึงสี่ดวง
ใช่
แอล อี ดี สี่ดวงครับ ตรงนี้นะครับเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ เป็นเส้นเดียวนะครับ ยาวๆ ลากยาวลงมาเลยนะครับ ไฟหน้าสวยมาก ผมบอกเลยนะครับ รับกับกระจังหน้าที่เป็นแบบแนวไททัน รับกับกระจังหน้านะครับ ที่มันเป็นแนวแบบเหมือนกระบะ full size นะครับ full size ปิกอัพที่ทางเมืองนอกอย่างไททันนะครับนี่กระจังหน้ากับไฟหน้านี่ได้ได้
ใช่ครับผม
ดี เอ็น เอ มาจากนั่นเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราลืมเรื่องของคำว่า V motion
อ่า
ตัดออกไปเลยนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ใหม่นะ มันจะคล้ายๆตัว U แต่เขามีอีกชื่อเรียก
ครับ
นะครับจำไม่ได้บอกเลย
ครับ
มันจะมาเป็นกระจังหน้าแบบนี้
ดี detail เล็กๆน้อยๆกลับมาดูตรงนี้ detail เล็กๆน้อยๆเขามีการ์ดที่ไฟหน้าด้วยนะ การ์ดไฟหน้านี่เป็นลาย Kevlar นะโอ้โหนี่เป็นไงลงมา แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ fog lamp นะครับ แอล อี ดี เหมือนกัน พร้อมเสริมกระจังหน้านะ ตรงนี้เป็นดูบึกบึนมากเลย ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่โอ้โห วัสดุเขาดีดีมากทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ไหนๆก็เปิดแล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับของ
ครับผม
Nissan Navara นะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับ
เครื่องยนต์ใหม่ครับพี่อาร์ตครับ
นาเมื่อก่อนใช้ สองจุดห้า นะครับ
ใช่ก็ยังมีอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้ ก็ยังมีอยู่ในตัวล่างนะครับสองจุดห้า
ใช่ครับผม
ยังใช้อยู่ในตัวล่างนะครับผม แต่ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม Twin Turbo เทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบไหม สี่ร้อย
เอา
สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแรง
เอาอย่างนี้ผมไม่ได้หายไปไหนผมไม่เอาข้อมูลมาแล้วนี่คือรายงานสดจริงๆ
อ๋อ แรง
เครื่องยนต์นะครับในซีรีส์ใหม่นี้นะครับเขาเจนสิบสองเนี่ย
ครับผม นี่
มีทั้งหมดสามสเปคด้วยกันนะครับ
ครับ
ตัวแรกเนี่ยที่ว่าแรงที่สุดเนี่ยก็คือรหัส วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี
ครับ
ที ที คือ Twin Turbo เนี่ย
ครับ
ขนาด สองจุดสาม ลิตรสี่สูบนะครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ
ครับ ถูกต้อง
เจ็ดสปีด หนึ่งร้อยเก้าสิบ
อ่ะ
แรงม้านะแรงบิดสี่ร้อยห้าสิบ
ครับผม
นิวตันเมตรนะครับมาดูเครื่องยนต์อันถัดไปครับ
อ่ะ ครับผม
จะคล้ายๆกันแต่เราเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับ
โอ้โห
กำลังแรงม้าจะลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับ
ครับผม
แรงบิดจะเหลือ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรเท่านั้นส่วนเครื่องตัวเก่าอย่างที่พี่อาร์ตบอกเครื่องยนต์สองพันห้า
อ่ะ ครับสองจุดห้า
นะครับ
นะ
เป็นเทอร์โบแปรผัน วี จีเอส เหมือนกันนะครับให้กำลังสูงสุด
ครับผม
หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแล้วก็แรงบิด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรเนี่ย
ครับผม
รวมกันแล้วมีให้เลือกทั้งหมดสามทางเลือกนั่นเอง
อ่ะ นะครับผม อ่า ชุด ชุดหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมด อย่างที่ผมบอกชุดหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมด มาดูด้านข้างกัน มาดูด้านข้างตรงนี้นะครับ ใส่กันใส่ใส่ซุ้มล้อมาให้นะครับ ดูดูแบบไอ้นี่เป็นตัวขับสี่นะครับ ใส่ซุ้มล้อมาให้ เป็นโป่งเหมือนโป่งเย็บเลยนะ เป็นโป่งเย็บด้วยนะ โอ้โห นะครับ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด ใช่ครับอ่ะไม่ใช่สิบเจ็ดแล้วฮะ
สิบเจ็ดอยู่ใน Pro โฟร์ เอ็กซ์ยาร์ด
อันนี้ฮะสองสองห้าห้าหกสิบสิบแปดคันนี้มาสิบแปดเลยนะครับ ล้อแม็กแบบ two-tone นะครับ สวยงามทีเดียวนะฮะ ลูกเล่นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นนิสสัน Navara นะฮะ ตรงนี้นาวาร่าเป็นลาย Kevlar อยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นลาย Kevlar อยู่ตรงนี้นะ โอ้โห นะกระจกข้างก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกข้างแบบ แอล อี ดี นะ ด้านข้างเนี่ย ด้วยความที่เขามี Nissan Intelligence นะฮะเขาก็เลยจะมีตุ่มนี้ ตุ่มนี้คือกล้องนะครับ กล้องมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะครับผม
ใช่ครับผม
สุดยอดที่ที่เห็นด้านข้างยาวๆเนี่ยเขาคือเขาใช้แพลตฟอร์มเดิมนะครับนิสสันน่าเสียดายฮะยังลากลาก
อืม
body เดิมอยู่ยังยังลากโครงสร้างเดิมอยู่ ยังลากโครงสร้างเดิมแล้วก็มาทำมาเปลี่ยนโฉม คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมแต่เขาเปลี่ยนเป็นเหมือน big minor change เลยนะ คือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะฮะแต่ใช้โครงสร้างเดิมนะครับ เปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ แต่ใช้โครงสร้างเดิมอยู่แค่นั้นเองนะฮะ
ตัวนี้เหมือนจะแต่งมาครบ
อ่ามันเป็นตัวขับสี่ไงคุณ
นะครับ มีมาทั้งบันไดนะครับมีเรื่องของแร็กหลังคาข้างบน
ครับผม อ่า
นะครับแล้วก็เห็นไหมมีน่าจะเป็นตัวแต่งนี้เขาจะทำขายเพราะมีนี่ด้วยนี่กาดกันน้ำฝน
ใช่ เพราะว่าเนี่ย มีการลอยตรงนี้ด้วยนะ มีการลอยตรงนี้ด้วย
ใช่ ที่สำคัญนะครับเสาอากาศเดี๋ยวเป็นแบบครีบฉลามนะครีบฉลาม
ครีบฉลามแล้วนะฮะเสาอากาศครีบฉลามแล้ว
ครับผม
ไล่มาครับที่ ล้อหลังด้านหลังก็มียังมีซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อมาให้นะครับเพิ่มความบึกบึนแข็งแกร่งให้กับตัวนาวาร่าคันนี้นะครับผม การ์ดไฟนะครับการ์ดไฟหลังยังมีมาให้เหมือนเดิมเป็นลาย Kevlar เหมือนเดิมนะครับไฟหลังเปลี่ยนใหม่เป็น แอล อี ดี
ครับเป็นรูปตัว
นะครับ
C นะเดี๋ยวนี้
เป็น ตรงนี้เป็น แอล อี ดี เส้น เดียวเป็น่เป็น
C tube ใช
C-tube เส้นเดียวสวยงามมาก
เมื่อกี้เราดูตอนเปิดตัวเนี่ยไฟมืดๆเนี่ยเห็นชัดชัดมาก
อืม ใช่ อันนี้เป็นลูกเล่นของเขานะฮะก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มตรงนี้เข้ามานะครับก็รับกับ
ครับ
กรอบไฟไฟท้ายนะครับเพิ่มเข้ามาเป็นลาย Kevlar เหมือนกันสวยดีนะครับแล้วก็มีกล้องนะครับอยู่ตรงนี้เป็นสามกล้องถอยหลังนะครับกล้องมองหลัง
อืม ใช่ครับผม
อยากรู้ไหมหนักไหม เขามีระบบช่วยผ่อนแรงนะไม่หนักนะ
มีไหมเฮ้ยจริงทำไมมันดูเบาขนาดนั้นนะ
ไม่ ไม่หนักนะไม่หนักมาก
เฮ้ยนี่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  สองนิ้วฮะสองนิ้ว
ไม่หนักมากไม่หนักมากผู้หญิงยกได้นะครับผู้หญิงยกได้สบายนะครับตรงนี้มีประโยชน์เหมือนกัน
สองนิ้วโอ้โห
วางแก้วน้ำได้ด้วย
ครับผม
ใหญ่เชียวนะครับวางแก้วน้ำได้ตรงนี้นะครับใหญ่มากนะครับกระบะหลังก็มี
อ่า
liner มาให้เลยเรียบร้อยนะครับ มี liner มาให้เรียบร้อยเนาะนี่ไงนี่ตัวนี้ที่ผมบอกนะครับเป็นตัว four wheel นะฮะ สวยงามนะครับสวยงาม สวยงามทีเดียวนะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยสำหรับสีภายนอกเนี่ยเขามีให้เลือกกันเจ็ดสีครับพี่อาร์ตทีนี้ทั้งเจ็ดสีเนี่ยสี
ครับผม อ่า
ที่ทำตลาดที่เราดูตอนเปิดตัวเท่ๆเหมือน
ครับ
Pro โฟร์ เอ็กซ์
อ่า
สีเทาเนี่ย
ครับ
มีให้เลือกเฉพาะรุ่น Pro โฟร์ กับ Pro ทู ที่เป็นตัวท็อป
Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับ Pro ทู เอ็กซ์ เท่านั้นที่เป็นสีเทานะครับอ่ะในในเมื่อมันมี
ใช่ครับผม
โฟร์ wheel นะครับตัวธรรมดากับตัวท็อปมาอยู่ข้างๆเนี่ยนะตัวท็อปเราหันมาดูตรงนี้เรามาดูสีเทาของ
ใช่
Nissan กันนะครับตัวนี้คือตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ สีสวยสีสวย ผมชอบรถสีนี้มากเลยนะคุณกายฮะ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับรูปร่างหน้าตาเจ้าตัวนี้
อืม ครับ อ่า
ตั้งแต่มีภาพหลุดออกมานะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นที่เตะตาหลายๆเสียงบอกว่าถ้าทำออกมาแบบนี้จริงๆเนี่ยเฮ้ยฉันพร้อมซื้อนะ
ครับ ครับ อ่า
หน้าตาแบบนี้ได้แบบนี้จริงๆใช่ไหมไม่ได้เอามาหลอกใช่ไหมวันนี้ก็ได้เห็นตัวเป็นๆแล้วนะ
ครับผม ครับทีนี้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ มันต่างอะไรกับ โฟร์ wheel drive ธรรมดา
ครับผม
นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะครับ
ใช่
ยางที่เห็นเลย
ครับ
ยางเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นสิบเจ็ดนิ้ว
สิบเจ็ดครับ
all terrain
เป็น all terrain ครับผม
เป็น all terrain ของโยโกฮาม่านะเออเป็น all terrain ของโยโกฮาม่าน่าเสียดายนะครับยางมันดูเล็กไปหน่อยถ้าอัดสิบแปดนิ้วเข้ามาเนี่ยมันจะดูเต็มกว่านี้นะครับและยางอ่ะดอกสวยกว่านี้นะมันจะดูแบบ
ใช่
ลุยกว่านี้นะครับน่าเสียดายที่ยางเป็นแบบนี้นะมันก็ใช้ได้นะแต่มันดูไม่ไม่มันเล็กไปหน่อยนะครับมันเล็กไปหน่อยน่าจะให้สิบแปดมาเลยนะตรงนี้นะครับติดตรงนี้นะครับอีกสองอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่คุณกายบอกนะครับมันมีสีเทาเฉพาะ
ใช่ครับ
Pro โฟร์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับสีเทาแบบนี้นะครับสวยงามมากนะครับโป่งมันก็จะหายไปนะโป่งมันจะเป็นคิ้วเล็กๆนะครับมีมีอะไรด้วยวะเนี่ยทับทิมนะ
มีรอบคันเลยมันเป็นเรียกว่าเขาบอกว่า
เออ อันนี้เป็นสีอ๋อมันเป็นชุดแต่ง
สีเนี้ยเขาเขาคุมโทน มาจากตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วทีมการตลาดเขาบอกว่าตัวนี้มันมาจากแมกมาของภูเขาไฟเป็น
นะ
signature ของเขา
มันมีเป็นมันเป็นสีแดงส้ม
ใช่มันอยู่ตามซุ้มล้อซึ่งผมบอกว่าเมื่อกี้เราเห็นตอนเปิดตัวตอนกลางคืนเนี่ยไอ้เจ้าไฟตาแมวสีส้มเนี่ยที่มันสะท้อนแสงมันไม่ใช่ตาแมวนะแต่สีส้มเนี่ยมันมันสะท้อนออกมาให้เราเห็นชัดมากด้านข้าง
นะ อ่า ครับ อ๋อ โอเค
นะ
อันนี้คือชุดแต่งของเขานะนอกจากนี้นะครับมือจับก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับไอ้คันนู้นเป็นสีเงินเงินธรรมดานะไอ้คันนี้เป็นสีดำเงานะครับผม
ครับผม ใช่
พอดีเราได้ข้อมูลมาใหม่เมื่อกี้ไอตัวคันสีแดงคันนี้คันสีแดงคันนี้ผมว่านะ
อืม
มันคือชุดแต่งที่เสริมเข้ามาที่เราต้องเพิ่มเงินเข้าไป
ใช่
มากกว่านะครับเพราะมันดูว่าให้ของมาเยอะเกินนะฮะเนาะผมว่ามันคืออย่างที่ผมเข้าใจนั่นแหละนะฮะว่ามันคือชุดแต่งเพิ่มเข้ามานะครับคราวนี้เรามาดู Pro โฟร์ เอ็กซ์ กันดีกว่าตัวไฮไลท์ของของของ
ครับผม
Nissan Navara เขาแน่นอนครับสีเทานะครับสวยงามนะครับด้านหน้ายังมี Navara เห็นไหมมี Navara โลโก้เนี่ยเป็นสีแดงส้มนะครับเป็นสีแดงส้มสวยมากนะครับแล้วก็พร้อมชุดแต่งนะครับมารอบคันนะฮะชุดแต่งมารอบคันเมื่อกี้เราดูยางไปแล้วเนาะยางมันก็น่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงมันจะได้ดูรถดูบึกบึนกว่านี้นะครับกระจกมองข้างพร้อมราวหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ
ครับ
สีดำเงานะครับ ออปชั่นต่างๆเหมือนกันหมดนะครับแต่ตอนนี้จะเป็นสีดำเงาให้นะครับเป็น two-tone โหสีสวยมากผมบอกเลยว่าสีสวยมากนะครับอันนี้ดูไฟฮะ เออเหยียบไว้นะเหยียบไว้นะฮะนี่ดูไฟครับสวยไหม ไฟสวยนะเออมัน แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไหมไฟเลี้ยวขอดูหน่อย นั่นไงโอ้โหไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะฮะเออโหสวย นะฮะสวยดี โอ้โหเนี่ยโลโก้ Nissan อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยผมชอบมากเลย โลโก้สีดำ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 เงานะดำโครมนะตัดกับตัดกับสีแดงส้มนะ หน้าสีของแมกมานะโอ้โหสวยงาม
พี่อาร์ครับไฟเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะกระบะจะไม่ไม่ใช้ไฟสีเหลืองนะ
ไฟต้องป้ายทะเบียน อ่าไฟต้องของป้ายทะเบียนใช่เซ็นเซอร์รอบคันนะคันนี้นะมีกล้องด้วยนะครับกล้องมองหลังนะครับผมชอบมากเลยนะตรงเนี้ย
มันเป็นไฟสีขาวหมดแล้วด้วยโอ้ ใช่
เออกระบะ เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนมาดูนี่เร็วมาดูมาดูข้างใน
อะไรอ่ะทุกคนมาดูนี่กันดีกว่าไอ้ไอ้นี่คืออะไรวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยไอ้นี่ว่ะ อ๋อไม่มี <laughs> เอาไว้รัดเชือกป่ะ
อันนี้เป็นจุดที่เอาไว้รับนะเวลาเราใส่สัมภาระนะครับหน้าตามันค่อนข้างจะดูแข็งแกร่ง
ไม่เมื่อก่อนมันเลื่อนไม่ได้มันมีแต่ตัวแต่นี่ก็ทำให้ให้มันให้มันเลื่อนได้
อ่า ใช่แล้วก็มีด้านล่างด้วย
เฮ้ยอันนี้ไม่แต่คันนี้ไม่มี liner ให้นะ เออ
เลื่อนได้ไง
เอออันนี้มันคือไอตัวตัวตัวที่เลื่อนอ่ะนะเลื่อนจุดยึดอ่ะเมื่อก่อน
นี่ไง นี่ครับ
จำได้ไหม
นี่
อ๋อนี่รายการดังเหรอเนี่ย
จำได้ไหมเพื่อนๆจำได้ไหมเพื่อนๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยกระบะเนี่ยมันจะมีหูตรงนี้เห็นไหมไอหูเกี่ยวอย่างเงี้ยคือมันเฉยเลยเว้ย
ดังครับเล่นเสียงดังไปหมดแล้วพี่ <laughs> ใช่ใช่ ครับ
ตอนเนี้ยใส่มาเป็นแบบนี้เลยบางคนมันก็ว่าดีนะบางคนเขาก็ว่ามันจะ เกะกะวะวะใส่ของได้เยอะวะวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เลื่อนได้เอ๊ะเอ๊ะ
มันก็โอเคนะ นะมันก็โอเคดีนะไม่รู้เขาให้มาเลยเปล่าวะ
หมุนง่ายหมุนง่ายหมุนล็อก
ไม่รู้เขาให้มาเลยหรือเปล่านะครับเออ แต่เขามีจุดยึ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 ดเชือกไว้เยอะเหมือนกันนะเออหลายจุดนะฮะ
อ่า
นะ คันนี้นะ
ทำไมเป็นเสานี่ล่ะครับอาจารย์
ก็เมื่อกี้ไงอย่างที่ผมบอกอย่างที่เราเข้าใจแหละผมว่าคันนั้นมันเป็นชุดแต่งเสริมซึ่งเขาโชว์เขาโชว์ของแต่งนะครับแต่ตัวธรรมดาเป็นอย่างนี้นะไม่มีครีบฉลามนะเป็นเสาไอ้ยาวๆอย่างนี้นะ
นั่นไง ตะเข้าให้ใช่ แสดงว่าเราซื้อครีบฉลามแบบนั้น
ไปเปลี่ยนครีบฉลามเอาเข้ากันเลย
อ๋อ
อ่า ซื้อเพิ่มหน่อยซื้อเพิ่มหน่อยนะฮะซื้อเพิ่มหน่อยเข้ากันเลยคราวนี้
ได้ได้ได้เฮ้ยแต่ผมบอกว่าตัวนี้มันเท่กว่าว่ะ
โคตรเท่เลย
มันมันดูแบบเท่กว่าว่าเป็นเสาอย่างเงี้ย
บางคนเขาไม่ชอบไงมันยาวนะฮะ
อ๋ออ่า
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าไป
ครับผม
อาจารย์ครับผมสงสัยครับ
ครับผม
ฝั่งนู้นเป็นไฟฟ้าไหมฮะ
ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นมือเลยฮะ
ฝั่งนี้ก็มือครับ ไม่มีไฟฟ้านะฮะ
คือว่าพอเป็นกระบะร้านหนึ่งเนี่ย แต่ว่ามันมีกลิ่นของออฟโรดเขาเลยให้แบบ manual เหรอ
อ๋อใช่ไว้เผื่อไว้เผื่อลุยน้ำ
ไม่เป็นไฟฟ้าเหรอ อ๋อ
<laughs> อ่ะ จุดเด่นของ Pro โฟร์เอ็กซ์
อ่ะเดี๋ยวเอาที่ละเอาในเรื่องกันนะ
อ่า อยู่ที่เรื่อง
สีภายในเนี่ยเขาให้โทนแบบว่าดำเทา
ครับผม
นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ เราจะเริ่มจากที่พวงมาลัยนะ
อ่าพวงมาลัยเป็นทรงทรงทรงกลมธรรมดา ไม่ใช่ D-shape หรอกแต่ตรงนี้ก็จะเป็น
คุ้นตาแหละใช้คำว่าคุ้นตาแหละ
ดี เอ็นเอนะ ดี เอ็น เอของ Nissan เขานะฮะ
ใช่ครับ
โลโก้สวยนะ ผมชอบนะครับ
อืมก็
multifunction ครบ
มีเรื่องของตุ่มต่างๆให้ใช้
ใช่พวงมาลัยเป็นหนังแล้วเดินด้ายเย็บนะครับ เออ จับถนัดมือทีเดียว วงวงกำลังดีนะฮะ วงกำลังดีจับถนัดมือนะครับ
ครับผมแต่จุดเด่นจริงๆก็คือเรื่องของมาตรวัดที่บอกว่าเป็น
ครับ
ทรี
ครับ
ดี
ทรี ดี
มีเรื่องของลูกเล่นต่างๆ เกี่ยวกับระบบแสดงข้อมูลต่างๆให้ด้วยนะครับ จะมีเห็นไหมมีกราฟิกให้เล่นด้วย
เออเห็นนะก็เป็นแบบนี้
นี่ก็จะมีแบบนี้ก็แสดงให้ดูนะครับ
นะครับ
ใช่
แล้วก็มีเนี่ย start stop แล้วนะเออ
อืม อ่ะถัดมา
น้ำไล่ลงมา ตรงนี้วัสดุยังเป็น แต่ดูแข็งแรงดีนะครับ ยังเป็นไม่ได้บุนุ่มมาให้นะครับผม แต่ก็แข็งแรงดีใช้ได้ดูดูเนี้ยบดี ดูเนี้ยบดี สีไม่ดูซีดๆเหมือนโน้ตนะครับ
อืม
วัสดุก็
แต่คอนโซลสำหรับผมมันก็ยังดูว่ามันยัง
ดูดีกว่า
มันน่าจะดีไซน์ให้มันเท่กว่านี้หน่อยได้ไหม
อ่ามันมี
มัน มันแปลกๆเหมือนกันนะตรงนี้
อ่า มันก็เป็นดีไซน์ของ Nissan น่ะ ผมว่านะ
อืม
มันเป็น ดี เอ็น เอ ของเขาก็วัสดุก็ยังเป็น
อย่างเช่นแบบตรงเนี้ย
แข็งๆอยู่
ครอบแอร์เนี่ยถ้าใส่เรื่องของโครเมียมเข้าไปหน่อย
โครเมียม อืม
นะให้มันมีคนไทยมันจะชอบมันดูหรูหรานิดนึงใช่ไหมหรือเขาจะดูว่าแบบคันนี้จะให้เป็นแบบดิบๆตัดเรื่องของโครเมียมออกไปหรือเปล่า
ครับ เออ ผมว่าอย่างนั้นนะ อืมน่าจะได้
นะครับหน้าจอตรงนี้เมื่อกี้หน้าจอมาตรวัดเจ็ดนิ้วนะครับ
ครับ
หน้าจอเครื่องเสียงคุณได้ประมาณแปด
ครับ
นะครับ รองรับเรื่องของ Apple CarPlay
Apple CarPlay
มีให้อะไรพวกนี้เรียบร้อยหมด
การเปิดตัวครั้งนี้ครับ
นี่มีกล้องสามร้อยหกสิบนะ
อ่าสามร้อยหกสิบ
มีให้
อ่า
นะครับ map เนี่ย
แบบอยู่ในตัว
map ในตัวมีให้เลย แต่ยังไม่รู้ว่าแผนที่เนี่ยจะละเอียดและแม่นเท่าไหนต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ
อืม ครับ อ่า อ่า
อันนี้ผมพูดด้วยตานะ ยังไม่ได้อ่านแคตตาล็อกอะไรทั้งนั้น
อ่า อันนี้ไล่ลงมาครับ เป็น Air Auto นะครับ ปรับแยกอุณหภูมินะครับ ซ้ายขวาได้นะฮะ อันนี้เจ๋งทีเดียวนะครับอืม
ใช่ครับผม
แบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ
อืมครับ แต่ว่าที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
ด้วยความที่เป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ของขับเคลื่อนสี่ล้อคือ Top of Line แล้วเนี่ย มันนอกจากเรื่องของปุ่มเรื่อง Two Wheel Drive
อืม
four High four Low เนี่ย มันก็มีเรื่องของการระบบล็อกเฟืองท้าย
Traction Control
มันมีแต่สลิปอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามา ยู เอส บี มีให้ เอ ยู เอ็กซ์มีให้นะครับ
อืม
ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ก็มี
อ่ะ
นะครับ ระบบเกียร์เนี่ย ก็เป็นออโต้
ไม่มีโครเมียมว่ะ
เป็นบวกลบนะจ๊ะ ไม่ได้มีทริปตรง paddle shift ไม่มีนะครับใช้
ไม่มีเออไม่มี paddle shift
ใช้ที่เกียร์ปุ่มตรงนี้ว่างๆไว้ทำไมไม่รู้
ไม่รู้
ไม่แน่ใจว่าสเปคบ้านเมืองอื่น
สเปคเมืองนอกครับ
เขาจะใส่อะไรมาให้ตรงนี้นะครับกระจกเนี่ย
อ่า นอกจาก อ่าตัดแสง
ตัดแสงนะครับออโต้ก็ปรับตรงนี้
ออโต้
ที่คุณเห็นด้านหน้าตรงนี้ทั้งหมดน่าจะเป็นระบบ
ฮะ กล้อง
เกี่ยวกับกล้องต่างๆเขาก็มีใส่มาแล้ว
คือ ครับคือคันนี้ครับเขาจัดเต็มในเรื่องของออปชันนะครับระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบเพื่อความปลอดภัยนะครับระบบเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่ออำนวยความสะดวกเขาจัดเต็มให้เลย
อืม ครับ
Nissan Mobi อ่า Intelligent Mobility นะครับให้หมดเต็มเต็มอัดเต็มจัดเต็มมาให้นะฮะ
ด้านบนเนี่ยกระจกแต่งหน้าเนี่ย
อ่า
คุณมีด้านเดียวมีไฟ
ครับ
คนขับไม่มีนะครับที่ใส่แว่น
คนขับไม่ดีไม่ต้องใช้ฮะ
มี
อ่า
ไฟสีขาว
อ่า
ซ้ายขวาแยกได้
ครับผม
นะครับ ไฟเก๋งหลังมีให้มือจับราวเนี่ยมีให้
อ่า
เห็นไหม
ขึ้นลงสบายนะขึ้นลงสะดวก
มีให้ ใช่ครับผมเดี๋ยวผมขอสำรวจต่ออีกนิดนึงนะ ช่องเก็บของกลางเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเล็กเกินไปนะ ใส่ของอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยดูดิ
เออว่ะเออเออใช่ว่ะอาจารย์
แต่ว่ามีที่ชาร์จสิบสอง โวลต์กับ U อ้าว ยู เอส บี เนี่ยมีเพิ่มอีกสองพอร์ตนะฮะ
อ่า
พี่อาร์ตมียู
นะ
เอส บี ตรง
ตรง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 กล่องใส่ของเนี่ย
เนี่ยครับ อีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตเขาเรียกว่า Type C ด้วยฮะ
ครับ
นี่ครับ
โอ้โห
โอ้เบรกมือยังไม่เป็นไฟฟ้านะ
มา เบรกมือไม่ไฟฟ้าเบรกมือธรรมดานะฮะ
ครับผม แต่หลายคนผมว่าเขาก็ชอบแบบนี้นะ
อ่ะ detail เล็กๆน้อยๆเนาะอ่าเปิดให้ดูเบาะด้านหน้ากันก่อนนะครับเบาะเป็นลูกเล่นนะฮะก็เป็นเบาะเดินด้ายขาวอยู่ด้านนอกแล้วก็ด้ายด้ายแดงส้มอ่ะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็เล่นลูกเล่นเป็นลายเป็น
ใช่ ครับผม
texture แล้วก็คันนี้เป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผมปัก Pro โฟร์ เอ็กซ์ ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเบาะนั่งกระชับสบายดีนะครับกระชับตัวดีนะฮะ โอ้โหมาด้านหลังครับผม
ครับตามผมมาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเบาะ
ครับ
เซตนี้เนี่ยเขาค่อนข้างออกแบบได้แบบแบบหนานุ่ม
หนานุ่มนะ
นะเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังเลยหนานุ่มคลิปแดงตัวนี้
อ่า หนานุ่ม
มีเรียกว่าที่วางแขนขนาดใหญ่เลย
โอ้ใหญ่ดี
ใส่แก้วน้ำได้สองอันแต่มีหัวพนักพิงเนี่ยมาให้สามอันเลย
จานลองนั่งดิว่ามันมันองศาการนั่งพิงมันได้ป่ะ
เออ ใช่
นะครับว่าเราอยากจะได้สักเท่าไหร่
อ่ะ
เฉพาะเฉพาะตลาดกระบะใช่ไหมครับ ใช่ใช่นาวาร่า ตลาด
เออองศาได้ฮะพี่อาร์ต
อ่ะ
หมอนไม่ดันหัวด้วยนะ
ครับผม
นั่งสบายทีนี้ผมลองเอา อ่า ตัวนี้ไม่เตี้ยด้วย เฮ้ยดีอ่ะดีคือดีเลยนะครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าขาดอะไรรู้ไหมที่ใส่ของเนี่ยเบาะหลังไม่ให้เฮ้ยมันมันแพงเหรอ
เออ เออว่ะ เฮ้ยเขาไม่ให้มาว่ะ
<laughs> เออเขาไม่ให้มาเว้ยเฮ้ยแต่ว่าเขามีนี่แอร์หลัง นะครับ ปรับมือหมุนได้นะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี แล้วเฮ้ยมีเยอะ ยู เอส บีมีสามจุดอ่ะ
มีเยอะนะ
มีด้านหลังให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม
เนี่ยครับ
นะครับ
อ่ะเรามาดูกลับมาดูที่แผงประตูนิดนึงเมื่อกี้ผมยังไม่ได้อธิบายที่แผงประตูนะครับ
ครับ
ที่ผมไม่ชอบที่ผมติเลยนะ อันนี้เลย นะฮะ มันเป็นพลาสติกแบบ ดำด้านเลยเว้ยเพื่อนๆทั้งๆที่คันนี้มันเป็นตัวท็อปสุดนะ แต่มันเป็นพลาสติกแบบดำด้านเลยเพื่อนๆนะฮะอันนี้มันเป็นพลาสติกแบบ พลาสติกเลยอะนะฮะ อันนี้นะฮะ อืมนะฮะอันนี้ผมไม่ไม่ ไม่โดนสักนิดนึงไม่โดนเท่าไหร่ไม่โดนใจเท่าไหร่นะฮะแต่ตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มมาให้นะครับเดินด้ายขาวก็โอเคอยู่นะครับแต่ตรงเนี้ย นะฮะตรงเนี้ย มันเป็นพลาสติกเลยนะฮะนะอันนี้จุดหนึ่งนะอืมนะ เรามาดูราคาละเอียดละเอียดกันก่อนนะครับว่า
ครับผม
Nissan Navara เนี่ยเป็นมีราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างนะครับ
อ่า
เราเริ่มจาก King Cab นะครับเราเริ่มจาก King Cab
King Cab ก็คือตัวเริ่มต้น
ครับผมราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจนไปถึง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
อืม
ต่อมาฮะเป็น
ขยับขึ้นมา
Double Cab นะครับ
Double Cab
Double Cab เริ่มต้นที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจนไปถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมขยับขึ้นมาเป็น
อืม
Pro ทู เอ็กซ์
โอ้ ทู เอ็กซ์ แล้วนะ
Pro ทู เอ็กซ์ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็ตัวท็อปสุดของลายนะครับ
ข้างหลังเรานี่เอง
นี่อ่ะ
Pro โฟร์เอ็กซ์
หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อืม
นะครับอันนี้คือราคาทั้งหมดของ New Nissan Navara
ใช่ครับผม นอกจากนี้นะครับเมื่อกี้เราก็ได้ดูภายในกันไปแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันยังมีอีกจุดรายละเอียดนิดนึงพี่ครับ
ครับผม ครับ
รถนาวาร่ารุ่นนี้เนี่ยเขาให้กระจกมาแบบเขาเรียกว่าอะคูสติก
ครับผม
อะคูสติกที่ใช้บ่อยคำนี้ใช้กันบ่อยหลายเจ้า
อ่า อ่า
นะครับ ก็คือกระจกเก็บเสียงกระจกนิรภัยนั่นแหละครับ
ลดเสียงลดเสียงรบกวน
ทั้งสามบานหน้า
อืม
นะตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องเก็บเสียง
ครับผม
ได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ครับผม
และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ Nissan เพิ่มเติมมาในปีนี้ก็คือ
ครับ
Nissan Connect
โอ
หลายๆเจ้าเนี่ยรถก็เริ่มมีการคุยกับเรื่องของมือถือ
้ ครับผม
ของเจ้าของรถได้แล้วนะครับ
ครับ
Nissan เขาก็ทำได้แล้ว ก็สามารถดูทั้งเรื่องของเอ่อ การใช้งานต่างๆ ในมือถือเราดูเรื่องของ
ครับ
เรื่องของการแจ้งเตือนเรื่องการอ่าเข้าเข้าเช็คระยะเมื่อไหร่อะไรยังไง
เชื่อมต่อได้เลยอ่ะอืม อ่าง่ายๆ
สามารถดูได้มือถือได้แหละ
ครับผม
ใช่
โอ้โหสุดยอดนะฮะ
เป็นไง ยังไม่หมดเท่านี้นะ
อ่ะทำไมฮะมีอะไรอีกฮะ
เพราะว่าในเรื่องของ detail ของรายละเอียดระบบความปลอดภัย Nissan Intelligent เนี่ยเขาใส่มาให้แบบ
อ่า โอ้โห ครับ
full เลย full full นี่คือป้องกันก่อนการชน
ครับ
นะพอชนไปแล้วก็ยังมีอีกป้องกันอีกนะเรียกว่า
ก็ยังมีป้องกันอีก นะฮะ
full เลย
โหรายละเอียดยิบย่อยนี่ระบบความปลอดภัยต่างๆแล้วครับระบบช่วยระบบช่วยช่วยต่างๆเต็มนะครับ
ครับผม จัดว่าเยอะ
จัดเต็มนะฮะจัดเต็ม
จัดว่าเยอะ
จัดว่าเยอะ
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนตอนนี้เนี่ยน่าจะชื่นชอบนะครับ หน้าตาเหมือนเราแล้ว
โอ้ชอบ
ทีนี้เนี่ยเราจะกลับไปดูตัวเริ่มต้นกันหน่อย
ครับผม
นะครับ ตัวเริ่มต้นของ Nissan Navara นะครับ Gen สิบสองหน้าตาเป็นยังไง
ครับ เดี๋ยวเราไปดู
จะเหมือนพี่ ๆ รุ่นใหญ่ Pro โฟร์
อ่ะ
เอ็กซ์ หรือ Pro ทู
อ่ะ
หรือเปล่าไปดูกันนะ
อ่ะ ไปดูกันครับผมไปครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาอยู่กับฝูงนิสสันนาวาร่าใหม่นะครับผม
ก็เมื่อสักครู่เนี่ยวันนี้ Nissan เขาเรียกว่าจัดงานอีเวนต์
มีทุกรุ่นนะ ครับ
กลางแจ้งนะครับย่านเจริญนครเนี่ยเขามาเช่าที่ดินว่างเปล่าตรงนี้จัดงานสเกลระดับเหมือนกับต่างประเทศเลย
ครับ โอ้ใช่
สมัยเปิดเทอร่าที่ฟิลิปปินส์น่ะ
ถูกต้อง
เขาจะเรียกเต็มที่เรื่องของ action เลย
ครับผม
การเปิดตัวเนี่ยก็จะโชว์ลีลา action การขับเคลื่อนดูโชว์เรียกว่าฝุ่นตลบ
อ่ะ ฝุ่นตลบมาเลย
เนี่ยฮะ
นะฮะ
เรารอให้ฝุ่นหายนะฮะเพราะว่าเราเป็นสาย sneaker ฮะ
ใช่เมื่อกี้เราเราเราไม่ไม่อยากลุยให้มันเลอะนะครับ
ใช่อ่ะนี่เรามาถึงเรียกว่านาวาร่า
นะ
Family แล้ว
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
เป็นยังไงครับ
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีวะเนี่ยเยอะไปหมดแล้วนี่เรามานี่เรามาเริ่มเรามาเริ่มจากตัวล่างสุดเราพาผมพามาดูตัวล่าง นี่ครับผมคันนี้ครับเป็นตัว King Cab นะครับ ที่มีราคาเริ่มต้นนะฮะ
ลื่นโชว์หน่อยไหมลื่นโชว์เอ๊ะ
ฮะลื่นลื่นลื่นทำไมฮะ
<laughs>
ตัวนี้มีเป็นตัว King Cab นะครับ ที่ราคาเริ่มต้น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วจนไปถึง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
คือต้องบอกว่าโครงสร้างหน้าตาหลักๆเนี่ยมันจะเหมือนกันนั่นแหละกับตัว
นะครับ เออ คล้ายๆกัน
โฟร์ เอ็กซ์ แต่ว่า detail มันจะลดความหล่อลงมาเยอะมากเพราะอะไรเรามาดูกันกระจังหน้าเนี่ย
อ่า ตัวนี้มันเป็นโครเมียมนะ
มันก็จะเป็นโครเมียมนะครับ
เออ
เห็นไหมไฟเนี่ยออกมาเป็นส้มๆเลย
ไฟไฟ ไฟเป็นฮาโลเจนธรรมดานะครับ
อ่านี่เรียกว่าตัวเริ่มต้นนะจ๊ะ
โอ้ยถูกมันถูกอ่ะ จะเอาอะไรเยอะแยะแล้วนะฮะ เออ นะฮะตัว
<laughs> ครับ
fog lamp อ่า
ล้อ
สปอตไลท์ไม่มีนะครับ fog lamp ไม่มี
โอ้ขา
fog lamp ไม่มีนะฮะไปใส่เสริมเอานะครับ
ขาจะขาดแล้วลงหลุม นี่ก็คือล้อแบบปกติ
แม็กก็ เป็นอลลอยสีปกติไม่มี two-tone นะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างยังมีมาให้นะครับ ด้านในนะครับ เป็นเบาะผ้านะฮะ อย่างว่านะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ประตูก็เปิดแบบตู้กับข้าวแบบนี้นะฮะ อ่ะ มาดูด้านในนะ เออพวงมาลัยคล้ายๆกันนะครับ มี multifunction มาให้แต่ไม่ไม่ใช่หนังนะครับผม มันไม่ได้
เป็น พี วีซีฮะ
หุ้มเออเป็นพี วี ซี นะครับซึ่งอันเนี้ย
อาจจะทรงทรงเหมือนกันนะทรงอะไรเหมือนกันนะครับ
เออแต่มันเป็นพี วี ซี นะอันเนี้ยนะครับผม
ใช่
วัสดุนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ เหมือนกัน ตรงนี้ไม่เป็นหนังนะ ตรงนี้ก็เป็นผ้านะครับ ตัวตัวท็อปเป็นหนังนะ แต่ผมโอ้โหไอตัวเหมือนกันเลยฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวเปิดประตูนะฮะ เบาะลายคนละลายนะ เบาะเป็นเบาะผ้าคนละลายกัน แอร์เป็นแอร์ธรรมดานะครับ แอร์เป็นเป็นมือหมุนธรรมดานะครับ เป็นเป็น manual นะฮะ มีหน้าจอมาให้เหมือนกันนะครับ ผมมีหน้าจอมาให้เหมือนกันนะสามหกคาเมล่ามีให้ไหม อ๋อ มันก็แสดงผลอยู่แค่แค่กล้องสองหลังเนาะอืม มีแค่นี้นะครับ ไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับคันนี้นะฮะ
พี่อาผมแอบมาเล่นตัวคาริเบอร์ฮะ
มา อะไรฮะ
ตัวขับสองยกสูงเหมือนกันนะ
อ่า เดี๋ยวอันนี้กระบะหลังไม่มีมา liner นะ มีเป็นนี้มาให้นะครับ ฮะ หนักหรือเปล่า มีกล้องมองหลังให้นะอันนี้ มัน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 ก็ว่าว่าหนักมันก็หนักแต่มันไม่ไม่หนักอะไรมากมายนะครับผู้หญิงยกขึ้นอ่ะเอา
liner ไม่มีคันไหนให้หรอก
เนอ
เขาให้เฉพาะขายต่อขายเพิ่มนะเหมือนคันแดงที่เราดู
เขาคันตัวท็อปเออ อ๋อเหรออ๋อ
ตัวนั้นน่ะ
อ่าเนี่ย ชอบมากวางแก้วน้ำได้นะครับ วาง
อืม
ของได้สบายใหญ่บึ้มนะฮะมา
ใช่อีกด้านหนึ่งก็เป็นตัวขับสองยกสูงตัวนั้นเมื่อกี้ผมไปเล่นภายในมาแล้ว
อ่า ครับผม
บอกเลยว่าเหมือนกันนะยูเอส
เหมือนกัน
บี คุณได้มาเหมือนกันหมดแอร์แยกคุณก็ได้เหมือนกันหมดฟังก์ชันหลักๆได้ก็แตกต่างเรื่องของระบบขับสองขับสี่นั่นเอง
เนี่ย ครับผม ครับผม นี่นี่อันนี้คือประตูกับข้าวอย่างที่ผมบอกนะฮะนี่ อ้าวนี่ นี่ประตูตู้กับข้าวนะครับเออ <laughs> ที่คุณกายยืนอยู่นั่นก็คือตัว Double Cab นะครับที่มีราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับจนไปถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ก็ตัวนี้หลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะครับกับขับสองยกสูงเนี่ย
อ่า ครับ ครับผม
คุณได้ของหน้าตาแบบนี้ไปเลย
โอ้โห
นะครับไฟหน้าคุณได้แบบ
ไฟหน้าเป็น
ควอดแอล
เป็นแอล
อี ดีเลยตัวนี้นะครับ
อี ดีนะฮะ อ่าไฟหน้าตัวนี้เป็น แอล อี ดี แล้วนะแต่แต่กระจังหน้านะฮะยังเป็นโครเมียมอยู่เนาะนะครับแล้วมีแหลกราวหลังคามาให้นะครับคันนี้ขับสองยกสูงนะ
ก็ได้ของแทบจะครบเหมือนกันนะ
เออ ล้อเป็นอลลอยไม่มี two-tone นะครับอันนี้นะฮะอืม
ครับผม แต่ถ้าจะดีกว่านี้ผมว่าเท่ที่สุดในรุ่นขับสองต้องไปที่คันนี้ครับ
เอา จะซื้อซื้อให้สุดนะฮะไปไปที่อ่า
อ่า
Pro ทู เอ็กซ์ เลยดีกว่านะครับขับสองตัวท็อปของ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 ขับสองนะฮะราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอันนี้นะฮะก็จะมีทุกอย่างนะครับมีสีเทาด้วยอันนี้เป็นสีแดงนะสีแดงมือจับดำนะครับเข้ากันดีเหมือนกันคือมีทุกอย่างเหมือน Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยเหมือนเหมือนเลย
เหมือนเลยดูภายนอกเนี่ย คือคุณต้อง
นะ
ต้องรู้ detail จริงๆว่ามันต่างกันยังไงนะ
ใช่
ถ้าไม่ได้ดูสติกเกอร์เนี่ย
เนี่ย
นะครับ
ไฟที่ผมบอกเป็น แอล อี ดี เป็นเป็นเส้นยาวนะเป็นทรูปมานะครับผมโอ้ผมชอบไฟหน้ามากเลยนะครับเหมือนกันเลยเหมือนเหมือน
อืม
Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยอันนี้นะครับผมแต่นี้เป็นขับสองตัวท็อปเท่านั้นเอง
ใช่ครับผม เดี๋ยวขอไปก้มดูภายในก่อนนะว่ามันต่างกันยังไง
นะ อ่ะภายในมีอะไรแตกต่างไหม
เหมือนกันเลยครับพี่อาร์ต
เหมือนกันเลย
ใช่นะครับ
นะ
ก็หน้าจอก็เหมือนกันนะ คุณได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto พอร์ตต่างๆ
อ่ะ
มีให้เหมือนกันเด้
เหมือนกันเลย
ใช่ครับผม
นะฮะ
โอ้ มีครบเหมือนเหมือน Pro Four เลย
โอเค
อืม ก็จะไม่มีเรื่องฟังก์ชันของขับเคลื่อนสี่ล้อแค่นั้นเอง
ครับ โอเคและนี่ครับคือทั้งหมดนะครับทุกรุ่นของ Nissan Navara ใหม่นะครับที่เปิดตัววันนี้เลยนะครับนะ
ครับผม ใช่ก็เรียกว่างานเปิดตัวเนี่ยจัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นการปรับโฉม
ครับ
โอ้โห ในรอบหลายปีที่ผ่านมานะ
หกปีนะครับเรา
Nissan เขาเรียกสร้าง big surprise เลยให้สื่อมวลชน
ได้ Nissan ใหม่นะครับ
เล็กๆไม่ทำ
อ่ะ
นะครับ จัดกันบนอย่างนี้ต้องแบบนี้อ่า
ครับผมแล้วก็ผมบอกได้เลยว่า Nissan มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนี่แหละที่เราอยากเห็นกันนะครับเออหน้าตาแบบนี้แหละที่เราอยากเห็นนะครับผมเออ
ใช่ ทีนี้อยู่ที่คุณแล้วครับ ชอบแบบไหน
ครับ
Pro ทู เอ็กซ์ หรือ Pro โฟร์ เอ็กซ์
ครับผม
คอมเมนต์กันมานะ
อ่ะ
ลองติชมกันมา
ครับผม
ครับ ชอบรุ่นไหนหน้าตาเข้าตาหรือเปล่า เม้นต์กันมา
ครับ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อย
ครับ
นะครับ
และหลังจากวันนี้นะครับหลังจากเปิดตัวนะครับ คลิปต่อไปติดติดกัน
ครับ
เราจะมาทดลองขับ New Nissan Navara กัน
ที่นี่แห่งนี้เลยครับ
ที่นี้แห่งนี้นะครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า Nissan เตรียมอะไรไว้ให้พวกเราบ้างเขาบอกว่าให้ขับสนุกแน่นอนนะลานดินแบบนี้เขาบอกเตรียมมาลุยเลย
ครับผม อ่า ครับ ครับผม โอเคอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe ทิ้งไว้นะครับกับ Bumper to Bumper ช่อง Grand Prix Online นะครับแล้วเจอกันนะครับไปแล้วครับสวัสดี
อืม สวัสดีครับ